สวัสดีครับ เคนนี่ไทยคุกแอนด์ทราเวลครับ วันนี้มาในเมนูแกงกะหรี่อกไก่ใส่มะม่วงนะครับ เป็นเมนูที่ทานกับข้าวสวยอร่อยมากเลยนะครับ ไปดูขั้นตอนในการทำง่ายๆกันเลยครับ ใส่น้ำมันโอลิฟลงไปนะครับ ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะครับ ผัดหอมหัวใหญ่ให้เขาหอมนะครับเพื่อนๆ เติมน้ำมันกระเทียม น้ำมันพริก ผัดต่อไปสักพักนะครับ เริ่มหอมแล้วนะครับเพื่อนๆ ตามด้วยอกไก่นะครับ ผัดอกไก่เขาให้สุกหอมนะครับ เข้ากับน้ำมันกระเทียมน้ำมันพริก และก็หอมหัวใหญ่นะครับเพื่อนๆ เติมเกลือลงไปเพิ่มความรสชาตินิดนึงนะครับ ตามด้วยพริกไทยรวมครับผม ผัดต่อไปนะครับ กระเทียมลงไป ใส่ครีมปรุงรสนะครับ รอให้เขาเดือดนะครับเพื่อนๆ จนสุกนะครับ เติมเกลือลงไปเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ตามด้วยผงกะหรี่นะครับ หรือ yellow curry นั่นเองนะครับ สุกแล้วตามด้วยมะม่วงสุกนะครับเพื่อนๆ เริ่มหอมแล้วนะครับ เมนูนี้ง่ายๆนะครับ ทานกับข้าวสวยตามด้วยมะเขือเทศ พริกสดนะครับ เริ่มหอมแล้วนะครับ เมนูนี้เป็นเมนูที่ง่ายๆนะครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับ ชิมรสนิดหน่อย ว้าว เรียบร้อยนะครับ เติมด้วยน้ำมะนาวลงไปเพื่อให้ได้ความเปรี้ยวนิดนึงกลมกล่อมนะครับ ต้นหอม ว้าว เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ เมนูนี้ง่ายๆนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยนะครับเพื่อนๆ Thank you for watching. I hope you enjoy my video. Please subscribe for more Kenny Thai Cook and Travel. Vielen Dank für das Anschauen und auf Wiedersehen. ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับทุกๆคน วันนี้น้องเคนนี่ขอตัวลาไปก่อน Goodbye auf Wiedersehen.